สวัสดีค่ะ
พี่น้องปลูกเขาประมาณห้าร้อยโล
มื้อนี้มางานเกษตร
เพื่อนค้าไป
เกษตรยุคใหม่
ครับขายปลาได้เป็นหมื่นเลย
บ่เผาตอฟางจ้ะพี่น้อง
มา
มาเปิดร้านขาย
เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้
โอท็อป
อันนี้อันโอท็อปโอท็อปของชุมชนโอท็อปของชุมชน
ยามเพิ่นบ่ทันหามเด้
ชุมชน
นี่ปลาหมูทอด
บ้านเหล่าฝ้าย
เพิ่นบ่ทันหาม
ปลาหมูทอดก็ดีแท้จ้ะนี่
ซื้อ
ถุงจังบาทปลาหมูทอด
ถุงละห้าสิบบาทจ้ะ
อัน แล้วเราบอกเขาก็ได้มาอ่อนอัว แต่ว่าไอ้แท้นี่แล้วเขาเราบอกคะ
จริงๆพื้นที่ของผู้ใดหน้าหลายๆก็ขุดคือเพิ่นเนาะ
แล้วครับผม
แล้วละติ
หน้าหลายๆลองขุดเบิ่ง
ครับผม
โอ้ได้หลายบ่จ้า
ครับหน้าเราได้ประมาณข้าวประมาณห้าร้อยกิโล
วันนี้ขาดทุน
อ๋อ
สมมติโลละ
พี่หน้าเอาใหม่นะคะ
สิบบาทก็ได้ประมาณห้าพัน
ครับ
ก็คนสวยของเราก็มา
ไปลงทุนได้หลาย
คนสวยของนางเอกเอฟ
แต่ว่าของคุณพ่อเนี่ยนะพื้นที่หนึ่งไร่ก็ได้สิบบาทมันจะเป็นหมื่นของเราได้หลายอยู่
ซี นางเอกเอฟ ซีเป็นนางเอกอัน ยังก็ เอาขนม
ขนม
นางเอกเรียวนางเอกเรียว
โอเค
ขนมต้มก็มีขนมต้มก็มีจ้าขนมต้มป้าเพ็ญ
พี่น้องเข้ามาเข้าไปลงทะเบียนกันก่อนเลยไป
ขนมต้มป้าเพ็ญ
นะครับเพื่อมีเบรกแจกพร้อมนำมา
ขนม
ข้าวต้ม
ลงทะเบียนก่อนเนาะเออ
ถ้วยขนมต้มขนมถ้วย
ลงทะเบียนแล้วเราก็สบายใจแล้วนั่งเรียนได้บัดนี้งานจุดเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ได้
อันนี้ก็ขนมขนมต้มเนาะอันนี้ข้าวต้ม อันนี้ขนมต้ม ของป้าเพ็ญ
นี่ขนมถ้วยงามๆสวยๆนี่
อัน
โอเค
อันนี้มันเป็นใส่หวานๆเด้เนาะ
นะครับ มาลงทะเบียนก่อน
จ้าใส่หวาน
อันนี้ก็ขนมถ้วย
ลงทะเบียนเสร็จแล้วเบิ่งสินค้าเบิ่งของ
ขนมไทยๆค่ะพี่น้อง
หมากไม้ต่างๆแล้วก็มานั่งเล่นเนาะ
เนี่ย มีเบิดทุกแนวมีเบิดทุกอย่างพวกนี้
เออ
เลือกซื้อโอ้ยหัวหอยก็มี
คนในรถไฟเข้ามาต้องเข้ามาเบิ่งเด็ก
หัวหอย
เบิ่งข้างนอกนี่คือบ่ค่อยมีหยังพอเข้ามาข้างในปั๊บ
นี่อันเห็นซ้ำนี่ไปก้อยกินบ่เบิดได้จ้านี่
นะครับอลังการครับ
หลายหลายเฮ็ดดอกแล้วกินบ่เบิด กินบ่เบิดอีหลีเด้อสายอำเล่าไปนะ
เอาโฆษณาแหน่แต่ว่าเพิ่นซื้อแล้วล่ะว่าหัวหน้าซื้อเบิดแล้วล่ะแต่
ขายจะได้นี่
บ่
ว่าหั้นอันโฆษณาไป
แม่แม่โซ่ไว้
อันนี้หอยจูบ
โซ่ไว้แน่
บ่เพิ่นว่าให้เอาลง
หอยขม
บ่บ่
หอยจูบหรือว่าหอยขมเนาะบ้านเฮาเอิ้นหอยจูบ
ลงทะเบียนนะครับเพิ่นก็สิแจกเบรกเลยนะครับถ้าเราซื้อถุงเบรกนั่งเบิ่ง
แต่ทางทางทางไทยเอิ้นหอยขม
นะครับเบิ่งสวนเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ได้นะครับอุตสาหสุดยอด
หอยขม แกงใส่น้ำยานางแซ่บแซ่บ
อืมโซ่ไว้บัดเทื่อมี
บ้านเราฝากที่เป็นต้นแบบ
สาย
ขาย
ครับสุดยอดครับนะครับ
แม่น บ่แม่นตึงดีปะโท
เอออยากจะหมูรู้อยู่
เอ้ย เนาะหนักหนัก
เอาโซ่ไว้ก่อน แต่โดนเหมาไปแล้วค่ะอันนี้โดนเหมาไปแล้ว
ครึ่งกิโล
หอยขม
มีคนเอาแล้วแม่นบ่
อืม
มีคนเอาแล้ว
จองไม่หมดแล้วค่ะ
ปีกายผมพาพ่อใหญ่เก้นเราไปเป็นวิทยากรเรื่องการปลูกแตงโมการทำนาอินทรีย์ถ้าเราไปหกเจ็ดหม่องเราจะลงเมื่อยเลยปีกาย
<laughs> หอยหวานนี่ซื้ออยู่หอยขม อันนี้ก็ปลาแห้งอันนี้ก็ปลาแห้ง
เอ๊ะบุญไปเอาหา
จ้า มาดูมาดูอู้กระเจี๊ยบหวานก็มี
ซื้อขนมไปให้ยายท้องกัน
กระเจี๊ยบใหญ่ คือคือดอกงามแท้นี่กระเจี๊ยบพันธุ์ใหม่บ่นี่
มันมันพันมันพันใหญ่
ครับผม
ปาดบ่เนี่ย
นะครับขอบคุณผู้ใหญ่เต้าเนาะมื้อนี้เพิ่นให้รถไถมาไถได้มื้อนี้
บ่เนี่ยจ้าพี่น้องกระเจี๊ยบพันธุ์ใหม่
นะครับผู้ใหญ่เต้า
โอ้คืองามแท้บ่เนี่ย
นะครับ
ได้หม่องขายดีเพราะโลหนามันดีมันหอมดีหนูก็บอกออกมาลองเบิ่ง
มีหมดทุกอย่างป้ามีหมดทุกอย่างม่วงแผ่นก็ยังมีอยู่นะจ้ะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าหมู่สิบห้านะครับเพิ่น
นี่มะม่วงแผ่นก็ยังมีอยู่นะคะ
บอกว่า ชุมชนนะครับมาซอย
ตอน
ม่วงแผ่นก็ยังมี
เนาะ
ว่าละมันหามมาจอยของคุณลง
ม่วงแผ่นก็ยังมีอันนี้สุกแล้ว
เขากล้องน้ำเพิ่นในเพียง
สุกแล้ว สุกแล้ว ไปกินกับข้าวได้เลยค่ะ สุกแล้ว
เดี๋ยวช่วงนี้เราลงทะเบียนกันก่อนนะครับเนาะ
ข้าวกล้อง อ่ะยกขึ้นรถยาย
ไก่แดดเดียว ย่างวัดปีปีนึง
ไก่แดดเดียวหมูแดดเดียวจ้า
ขายกล้วย
ใส่กล้วยแล้ววันนั้นมันไม่กล้วยสุก
มามาค่ะ มาชมตลาดชุมชนของเรานะคะ ตลาดชุมชนจ้า
ตลาดบ้านเขาก็ดีเนาะเจริญ
มีหมดทุกอย่างได้อะไรคะ
ไอ้ไอ้แก้วตังเฮ็ดอันลอกไปค่าแล้วไอ้แก้ว้นี่
โอ สุดยอดสุดยอด
มันละลอกละลอกละ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เห็นไหมยายแก้ว
ขอบคุณหลายๆจ้า
เห็นหลังคา